ศูนย์ Anti Cyber Scam หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า War Room นะครับ ความตั้งใจก็คือเราอยากจะแก้ปัญหาในเรื่องของ Scam Center นะครับ จุดอ่อนของเรื่องนี้ที่คนร้ายใช้ก็คือการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องไปหาข้อมูลมานะครับ อย่างเช่น สมมติเหยื่อโดนกว่าเหยื่อจะมาแจ้งความนะครับพอแจ้งความเสร็จกว่าเจ้าหน้าที่จะไปรวบรวมข้อมูลมันใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้กระบวนการนี้มันสั้นที่สุด เราก็เลยเชิญคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด อย่างเช่น ธนาคารตำรวจที่เกี่ยวข้องระบบโทรศัพท์นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งสุมหัวกันอยู่ใน War Room นะครับ จริงๆ War Room ก็คือ Real Time Crime Center นะครับก็คือการที่เจ้าหน้าที่ทุกคนมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่าง Real Time นะครับ สมมติว่าเงินถูกโอนไปเนี่ยเขาใช้เวลา 10-20 นาที หรือ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ถ้าเราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้โดยเร็วนะครับ อย่างเช่น เอาเงินจากผู้เสียหายถูกหลอกไปเข้าบัญชีธนาคาร A นะครับเราก็ถามธนาคาร A แล้ว A ไปไหนต่อเอา A บอกไป B B ไปไหนต่อ B บอกไป C นะครับ อย่างเงี้ยถ้าช่วงนี้เราไม่มี war room เราก็จะใช้เวลาโอ้โหเป็นหลายวันนะครับ แต่เนี้ยคือ real time เลยคือ ถ้าได้รับการแจ้งจากผู้เสียหายมา เราดู มันทำให้เรา สามารถสกัดกั้นได้นะครับ อย่างเช่นเงินกำลังไหลไปเราอายัดปุ๊บหยุดนะครับ หรือเราเห็นคนร้ายไปกด ATM ออกตรงนี้ เราก็ส่งตำรวจไปจับนะครับ แล้วการทำงานตำรวจตอนนี้เราจะทำเป็นทีมเวิร์กนะครับ คือ center กลางเนี่ยที่อยู่ war room ก็คือทีมวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ พอเห็นใครไปกดเงินในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยเนี่ยเราก็ส่งตำรวจภูธรไปให้เขาไปที่จุดโดยเร็วนะครับ นั่นก็คือ การทำให้ war room เนี่ย ประหยัดเวลาในการทำงานนะครับทำให้ทันท่วงทีต่อการยับยั้งการสูญเสียของ ผู้เสียหาย หรือเร่งความเร็วในการจับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ครับ
อย่างที่เราพี่น้องประชาชนทราบอยู่แล้วนะครับ และตำรวจสอบสวนกลางเราก็ทราบกันทุกคนแล้วว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาระดับประเทศในส่วนของการฉ้อโกงออนไลน์หรือสแกมเมอร์นะครับ เราส่งสรรพกำลังทุกอย่างนะครับ ไปช่วยในการดำเนินการ ซึ่งตอนนี้รูปแบบในการทำงานเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ว่า CIB กับสอทเนี่ยก็จะดำเนินการในส่วนของการวิเคราะห์เส้นเงิน วิเคราะห์ข้อมูลทำเรื่องความสลับซับซ้อนของเคสนะครับ ส่วนพื้นที่หรือตำรวจภูธรภาคดำเนินการในส่วนของ เคสที่ทั่วๆไปนะครับ เคสเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนสืบภาคก็จะทำคล้ายๆ CIB ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ดำเนินการก็คือ 1 ไม่ว่าเรื่องคน นะครับ สอนวัสดุอุปกรณ์นะครับ 3 ข้อมูลที่เรามีอยู่ในอดีตที่เราเคย สร้างฐานข้อมูล Big Data ในพวกนี้เราก็เอามาดำเนินการ support ให้กับศูนย์ ฉ้อโกงออนไลน์ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกอย่างครับ
ครับเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาทั่วโลกนะครับ จะบอกว่าทุกประเทศก็พยายามเต็มที่นะครับ มีผลการจับกุมใหญ่บ้างเล็กบ้าง มีความร่วมมือกันมีความพยายามนะครับ แต่ทุกประเทศในโลกเนี่ย ยังไม่มีใครแก้ปัญหานี้ได้นะครับ แล้วเขาก็ไม่หยุดนะครับ ทุกคนก็ทุ่มเป็น top priority ที่จะแก้เรื่องนี้นะครับ เราก็เป็น ประเทศที่อยากจะทำแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้นะครับ เราก็พยายามทำอยู่ โดยหนึ่งในนั้นก็คือการตั้ง war room ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังทำเรื่องอื่นอีกทุกอย่างที่เราคิดว่าทำได้ เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือเราอยากจะ ให้สถิติการเกิดเหตุคดีใหม่เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยลดน้อยลงนะครับ อีกประเด็นก็จะเป็นเรื่องของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ นั่นคือเป้าของเรานะครับที่ผมตั้งไว้กับทีมงานเนี่ยก็คือสักประมาณ 6 เดือนเนี่ย มันควรจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ประมาณ 1,100 1,200 เคสต่อวันนะครับ ความเสียหายอยู่ประมาณ 70 ล้านถึง 100 ล้านบาทต่อวันนะครับ ก็อยากให้ตัวเลขทั้งสองตัวเลขเนี่ยลดลงนะครับ ด้วย ทุกวิถีทางที่เราทำได้ ทุกมาตรการทั้งการป้องกันและการปราบปรามนะครับ จะทำให้มัน ลดไปให้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยต้องลดอย่างมีนัยสำคัญนะครับ